ปลาที่เห็นอยู่นี้ก็คือปลาที่สุภาพที่สุดนั่นเองครับปลาคราฟครับ เจ้าของสวนเขาเลี้ยงไว้ในบ่อปูนที่บ้านครับ
ไปออกัน อาหารมันอยู่ทางโน้น
ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพาไปชมบรรยากาศร่มรื่นสบายๆครับภายในร้านขายไม้ดอกไม้ประดับครับที่อยู่ตรงถนนเลียบคลองไปวัดพะเนียงแตกครับเจ้าของร้านเขาใจดีมากครับคือเขาจะเพาะต้นไม้แล้วก็เอาไปขายตามตลาดนัดครับตอนเย็นๆครับเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศร่มรื่นสบายๆภายในร้านขายต้นไม้กันครับ
ไปหยิบตรงนั้นตรงนั้นไม่ขาย ตรงนั้นแม่พันธุ์ ใช่ข้างบนน่ะคือแม่พันธุ์ทั้งหมด
อ้าว มาซื้อไอ้ตรงที่เขาไม่ขาย
คนนำทัวร์นี่ไม่ไหวเลยคนนำทัวร์ข้างบนแม่พันธุ์เดี๋ยวไปหายากหาแม่พันธุ์ยากอ๋อ
มันคิดอยู่ง่ายลืมเลย
นั่นแหละนั่นแหละวางไว้นั่นแหละช่องๆกันแหละ
เป็นแม่พันธุ์
เนี่ย
เออมันเหลือหนึ่งเนี้ยขาย ข้างบนก็ไม่ขาย
เข้าใจแล้วแม่ผ่านร้อยเอาไว้
ข้าง บนนะคือแม่พันธุ์ทั้งหมด แต่ถ้าข้างล่างเนี่ยขาย
แล้วไอ้นู้นทำไมมีผ้าสามสีแล้วล่ะ
เอาเขามีถูกหวยไง เขารับถูกเขาไงถูกแล้วก็ต้องรับถูกมากถูกน้อยก็ต้องรับ ขำนะ แต่วาสนาต้นหน้าบ้านยังถูกเลยก็ถูกพอถูกเราก็ต้องรับเขา เอาก็
อ้าว
บอก เคยอยู่ที่บ้านที่องค์คนข้างบ้านถูกเลยคราวนี้มาต้นนี้เอาใหม่แล้วบอกเจ็ดสี ทิ้งจากตรงนี้เมื่อวานตัดไอ้นี่มันหล่นมาไม่ได้ทำตัดเอามากองมาอะไรก็คุยกันงานแบบเนี้ยคุยก็เลยยังไม่ได้ไป คือเดี๋ยวเอาขึ้นรถไง แล้วมันขึ้นไปไม่หมดหรอกเดี๋ยวมันก็ลืมเนี่ยดอกเขาขาย อ๋อ บ้าน ดอกเขาหอม
ที่บ้านสีขาว
อันนั้นแย้มใหญ่อันนี้แย้มเล็ก
โอ้
อันนี้
โหบ้าน
ท้อว่าไปคล้ายๆว่าไปท่ายท้อที่เขาได้ดังขึ้น
นี่พี่สารนี่ลูกอะไรเนี่ยส้มเหรอ
ถ้าบางคน
มะนาว
ฮะ
นี่โอ้โหลูกดกมากเลยนี่
นู่นต้นนู้นนะดกนู่นทางนู้นทางนู้น
นี่มะนาวอะไรอ่ะต้นนู้นดกกว่า
อันนี้มะนาวแป้นพิจิตรอันนี้เก็บไปขายต้องเยอะแล้วเก็บไปขายต้องเยอะเลย
โอ้ยเราปลูกไม่เคยรอดเลย มีต้นมา มีขายปะต้น
แป้นพิจิตรน่าจะมี อยู่ต้นละ50 บาท
เออเอา ซื้อต้นนี้ได้ไหมเนี่ย
โอ้โห
น้ำเยอะปะ
แต่เม็ดมันเยอะแต่ว่ามีไรเม็ดอ่ะ
วางเลยลูกโอ้โห
ถ้าไรเม็ดเขาจะลูกใหญ่ๆ เก็บกินได้
ดกมาก
เลย
ผมว่าจะเอาต้นหนึ่งไหมเหรอ
นี่
เออ
มีใช่ไหม
นี่ไงพี่ดองเขาบอกเก็บกินได้นี่ต้น
ที่ร่วงๆอ่ะที่ร่วงๆอ่ะ
ร่วงๆอ่ะ
ทุกวันมะนาว
กินได้เลย หวาน
นั่นน่ะไม่หวานเปรี้ยว
เลยเอา
นี่มีที่นี่ที่เดียว
ฮะ
อะไร
ไหน
อ้อยมาริชาร์ด
ล่ะ
โอ้ยอันนี้อ้อยแต่ง
อันนี้ก็เป็นนะ
หลาน อันนี้แป้น
เลยเทิดมาถึงต้นใหญ่แล้วเลยไม่ได้ดู
อืม เออ
นี่ไงต้น ต้นนี้มันความจริงมันดกเยอะพวงเนาะแบบติดดินเลยนะแต่นี่เขาเผ็ดหมดแล้ว
เหรอ
โอ้โหอย่างกับส้มเลย
มันนู่นในดงเนาะอย่างกระส้มที่เขาเอาไอ้เนี่ยทับไปนะ
นะ
อ๋อ
ลูกใหญ่มากเลยพี่สายเอาไปปลูกเอาอะไร
เอาต้นหนึ่ง
ลูกแป้นที่มันไร้เม็ดอะไรที่ลูกใหญ่ๆอยากได้ลูกใหญ่ๆแบบ
แล้วเดี๋ยวมาดูต้นไม้
พี่โด่งก็ไปดูสิต้นไม้หนูจะดู
ถ้าเห็นตอนดกๆนะแล้วจะบอกว่าโอ้ยมันพวงละ10 กว่าลูก10 กว่าลูกนี่มันไม่ดกนี่มันหมดรุ่นมันนะ
ต้องถามเขาว่าเอาปุ๋ยอะไรใส่เออ
ใส่ปุ๋ยอะไร
ไม่ได้ใส่
น่ะ
อันนี้มันร่วงหมดแล้วอันนี้มัน
ต้นหนึ่ง
เอา
แต่ต้นมันไม่ค่อยงามเท่าไหร่นะ50เนี่ย
แป้นพิจิตรใช่ป่ะ
ไปบำรุงเอา
เออขนาดไม่ใส่ปุ๋ยลูกขนาดนี้เลย
ปลูกธรรมชาติเนาะ
เหรอ ของเราใส่ทั้งปุ๋ยทั้งอะไรยังไม่มีลูกเลย <laughs> ต้นจังต้นจัง ต้นจัง ซื้อไปแล้วผมจะขายให้ต้นละ50 บาท เอามา ที่บ้านก็มี
เออใช่บ้านใต้
ปลง
ถูก
ปรงไม่ใช่ปลง
เขาเรียกอะไรนะ
ปรง ไม่ใช่ปลงถ้าปลงก็ต้อง มีอะไรที่ ไม่รู้จะทำยังไงแล้วก็ต้องปลง
เอามะนาวมาก่อนอันดับแรก
เออ
เอามะนาวใช่ป่ะ
อืม
อันนี้จะแพงกว่าไอ้ที่ว่าต้นจ้างเหรอที่
ฮะ
ที่สารบ้านเรามันไอไรเม็ดใช่ไหมลูก
ว่าต้น ฮะ
อืม
นั้นอ่ะ
ฮะ
เออ
งั้นเราเอาแป้งที่ไป
เยอะมาก
มันใช้วิธีไหนออกพันธุ์เพาะพันธุ์
ขุดเง่ามันไงไปขุดเอาเลยที่บ้านน่ะ
คุณเลือกต้นดิ
ใช่ต้นนี้แหละ
ให้แม่ค้าเขาเลือกให้
เออเอานี้ก็ได้
เดี๋ยวไปตัดแต่ง
เออ
พี่โด
ต้นเท่าไหร่สองต้น50
ต้นละ50 มะนาวอะไร 2 ต้น50เนี่ยเดี๋ยวตีตายเลย
สองต้นก็ 100
แล้วแต่ใบนี่ก็คนป้าที่บันไดตลาดนัดอ่ะเขาก็มาเก็บแล้วก็คิดตังไปไง
อืม อืม
เก็บเป็นโลโลอ่ะ แต่ตอนนี้เหลือน้อยแล้ว
เออต้นพลูไม่ต้องปลูกให้สูงมากปลูกเป็นพุ่มนี้ก็ได้ดีเหมือนกัน
พลูอะนะ
ได้ไอเดียเออให้เราไปปลูกใส่
ใบใหญ่นี่
เสาเท่าต้นมะพร้าวนั่น นี่ครับต้นไม้ครับ ปลูกไว้แล้วก็เพาะขายด้วยครับ เป็นรายได้เสริม บรรยากาศร่มรื่น <laughs> หน้ามานอนเวน หน้ามานอนกลางวันครับหน้ามานอนเล่นครับ กำลังดูต้นไม้ครับลูกค้ากับแม่ค้า
เฟิร์นอะไรเนี่ย
อันนี้เพชร กระเช้าสีดาพวกอะไรพวกเนี้ยเอ้ยไม่ใช่กระเช้าสีดาชายผ้าสีดา เป็นเฟิร์น
ทอด 80
แล้วแกเอาอะไร มันหนาว
เออของเราครับ
มีสองสวนครับ สวนนี้เป็นต้นที่ โตขึ้นมาหน่อยครับ แต่ราคาไม่รู้ครับ มาสอบถามกันเอาเอง
ความจริงปีกนางฟ้ามันจะมีสองปีกปีกมานี่ ไปแล้วแม่ค้าก็จะ
แค่กระทือมาต้น
นี่แหละเรียกกระถือ
ต้องดึงออก